ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยสำหรับคุณกนกพรนะครับและในช่วงนี้จะเป็นช่วงของไปรษณียบัตรที่มีมีมูลค่ามากถึง
สองแสนสามหมื่น บาทนะคะจากผู้แทนจำหน่ายแปรงสีฟันเอมแปรงสีฟันที่ออกแบบเพื่อการแปรงฟันที่ถูกวิธีผู้ผลิตและจำหน่ายกล้องถ่ายรูปและฟิล์มสีโคนิก้าสวยสดสมจริงทุกเฉดสีและผู้แทนจำหน่าย Big John Basic Jeans ง่ายๆแต่จริงใจจะเอาอะไรอีก
เอาละครับ
จับตัวอักษรเลยค่ะ รับคุณอเนกจับมาคือตัวโอ้โห
ตัว
สบ
สบนะครับสบ มีชื่ออะไรบ้างฮะสรศรีเนี่ย คงจะยากพอสมควรเหมือนกันนะครับยากพอสมีควรโอ้สมีก็สะกดด้วยสอเสือครับแล้วมีใครชื่อสมีล่ะ
สม
คุณรู้ป่ะสมีแปลว่าอะไร
ไปยา ไม่รู้คนทำความดี
จับเลยนะครับคุณกนกพรเตรียมตัวครับ
ใบเดียวนะคะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ได้ไหมเอ่ยโอ้ได้
เป็นจอจานนะครับคุณเจียมใจเชื้อเงินจากภูเก็ตครับ
ได้รับจากของขวัญมูลค่า สองพัน บาทค่ะ
และเนื่องจากวันนี้ปฏิบัตินั้นมีมูลค่าถึง สองแสนสามหมื่น บาทแล้วนะครับทางรายการมาตามนัดก็มีความประสงค์ที่จะมอบเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท นะครับ เพื่อจัดตั้งกองทุนร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าเพื่อใช้ในงานสังคมสงเคราะห์นะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับเงินจำนวนนี้จะนำไปใช้เกี่ยวกับสังคมสงเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไฟไหม้แผ่นดินไหวเราและ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าเต็มใจที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับเราตัดออกไป หนึ่งแสน บาทแล้วนะครับตอนนี้ยอดเงินคงเหลือ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทสำหรับสัปดาห์ต่อไป
ค่ะ
ช่วงนี้ไปชมของรางวัลสำหรับคุณกนกพรครับ ครับวันนี้เรามีความรู้สึกจริงๆ
เหมือนกับอะไรฮะ โอ้ยตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นคุณเศรษฐา
ตื่นเต้น
ทำไม
ใจแบบนึกว่าเออเราอยากให้รถกับ The Winner
สองคันไปเลยมาทำลายประวัติศาสตร์
คันหนึ่งแล้วให้รอง The Winner ไปคันหนึ่ง
เออมาทำลายประวัติศาสตร์
อะไรแบบนั้นนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับ
ทั้งสองท่านนะคะ
ครับทางผู้บริหารหัวเราะนะหัวเราะไปกับน้ำตา ขอให้โชคดีนะครับคุณกนกพรขอให้โชคดีคุณอเนกครับสวัสดีครับเอาละครับมาถึงตรงนี้นะครับพร้อมกันหรือยัง
ค่ะเราแยกย้ายนะคะ
พร้อม
พร้อมกันแล้วเออเดี๋ยวผมนึกโค้ดก่อนเดี๋ยว
อะไรแล้วคุณ
โค้ดโค้ดเขียนว่าอะไร
ใส่โค้ดอยู่คนเดียวในคอมพิวเตอร์อะ
วันมาสาย โค้ดโค้ดผมเฉียบจริงๆโค้ด
คุณคุณใส่โค้ดทุกวัน
ข้างหลัง ข้างหลังรู้เปิดแป๊บเลยทีเดียวโค้ดผมร้ายกาจอีกเอาละครับคุณอเนกเริ่มก่อนเลยครับ
อ่าหมายเลขอะไรคะว่ามา
คุณอเนกเริ่มเลย
หมายเลข
อันที่หนึ่ง
เอาไหนดี
อ้าว หกหมายเลขหกนะครับหมายเลขหกเพียวแค่
นะ
เพียวแค่เอาขึ้นมาบนโน้ตเลยนะครับสีแดงคุณกนกพรได้ไปแล้วนะครับหนึ่งแผ่นบนแถวบนนะครับแถวบนนะครับตั้งใจดีๆครับ ตั้งใจดีๆ หมายเลข หมายเลขสองครับเปิดเลย เอลเครื่องหนังเอลจากฝรั่งเศสมาลงสีเหลืองนะครับแหมผิดไปเยอะทีเดียว
มาล่างมาล่างเลยนะฮะมาล่างนะฮะ
มีเลขอะไรส่วนตัวบ้างหรือเปล่าครับไม่มีนะครับอ้าวคุณอเนกครับ
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่ง เปาเปาอยู่ไหนครับ เอาแล้วครับทางบ้านไปสองแผ่นแล้วนะครับ
อ้าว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 
ในกรอบเหลืองลงไปสองแผ่นแล้วคุณกนกพรครับคุณกนกพร
อ้าว
หมายเลขห้าเปิด ขึ้นมาเป็นดูราเกรสดูราเกรสครับมานี่นะครับกรอบนี้ครับนี่อันนี้นะครับนี่แยกมาเลยทีเดียวดูราเกรสครับ อืม
แผ่นที่สามค่ะ
แหมแยกไปหน่อยนะฮะกระจายกระจายแผ่นที่สามครับคุณอเนกครับ
เบอร์ เก้า
เก้านะครับเปิดที่เก้าครับ เปลวทีเน่นะครับลงมานี่นะครับสองแผ่นแล้วเหมือนกันนะครับคุณอเนกก็มีสองแผ่นแล้วเหมือนกัน The Winner ยังเพียงมีแผ่นเดียวเท่านั้นเองนะครับและแผ่นที่สามของคุณกนกพรครับ เอาละครับแผ่นที่สามของคุณกนกพร หมายเลขสิบเปิด ออกมาเป็นชามังครับ เป็นชามังเอาละครับ อ๋อของคุณกนกพรเองนะครับแถวนี้สามแผ่นไปแล้วนะครับของคุณกนกพรขาดบิ๊กจอนนะครับขาดบิ๊กจอนจะได้รถไปเลยนะครับแผ่นสุดท้ายของคุณอเนกครับ แผ่นสุดท้ายแล้ว
หมายเลขอะไรคะ
หมายเลขแปด
แผ่นสุดท้ายแล้วครับ
แปดนะคะแปดนะคะ
หมายเลขแปดออกมาเป็น เป็นบิ๊กจอนครับ เต็มไปแล้วนะครับคุณกนกพรครับเป็นว่าได้รถไปจริงๆนะครับยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเป็นรถอะไรนะครับยังไม่ทราบเหมือนกันยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเป็นรถอะไรนะครับและยังเหลืออีกแผ่นหนึ่งด้วยนะครับคุณกนกพรถ้าเปิดไม่ซ้ำกันเรายังมีของรางวัลพิเศษมอบให้ด้วยนะครับ มีของรางวัลพิเศษมอบให้ด้วยหมายเลข อะไรดีครับ อย่าให้ซ้ำกันเปิดไปแล้วครับขึ้นมาเป็นแคลิฟอร์เนียบาร์ไม่ซ้ำเหมือนกันนะครับตรงไปอีกแผ่นหนึ่งข้างบนนะครับ
ขึ้นข้างบนค่ะข้างบนค่ะ
แคลิฟอร์เนียบาร์ได้โอ้มาตรงนี้ครับเชิญตรงนี้ครับ
โอ้ย โอ้ยหนูขายินดีด้วยค่ะ
เป็นไงฮะ
ดีใจพี่ น้ำตาคลอไปแล้วเราก็ช็อก
ดีใจนะครับดีใจนะครับ เราก็ยินดีด้วยเราก็ยินดีด้วยอย่างจริงใจที
อ่าเรายินดีค่ะ
ยินดีด้วย
เดียวนะครับ
ไม่เป็น
เปิดให้เข้ามาหมดเลยนะครับแหม่น่าแผ่นสุดท้ายแล้วนะคุณอเนกอะ
โป๊ะเลยเข้าล็อก
ยังตรงพอดีนะครับบิ๊กจอนเบสิกจีนก็
ผมไม่ได้คุณก็เอาไป
แรกก็เอาไปนะครับและเปิดไม่ซ้ำกันเลยนะครับคุณกนกพรยังได้รับของรางวัลจากผู้จัดจำหน่ายเส้นหมี่และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราโคคามอบเช็คของขวัญมูลค่า สองหมื่น บาทให้ด้วยนะครับโคคาอร่อยจนไม่อยากหยุดทีเดียวแล้วนอกจากจะได้รถไปแล้วนะครับ บริษัทเอแอรอนนะครับยังมอบโทรศัพท์มือถือนะครับ
นี่เท่เลยเท่เลย
เทคเทคโนโฟนขับไป
พูดไปแล้วสักครู่หนึ่ง
พูดไป รายงานวิทยุจสร้อยไปด้วยแต่ต้องระวังหน่อยนะครับขณะที่ขับรถแล้วพูดโทรศัพท์นี้ต้องระวังให้มากๆทีเดียวนะครับหลับพร้อมหรือยังฮะ
จะโดนได้ต้องระวัง พร้อม
เราจะไปเลือกรถด้วยกันดูที่ว่าจะได้รถคันไหนในช่วงนี้นะครับของรางวัลเฉพาะเปิดป้ายนะครับไม่เกี่ยวกับรถคุณได้ไปทั้งหมดนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับแล้วสะสมไว้ แปดหมื่นสองพัน นะครับรวมตอนนี้
ค่ะตอนนี้ สองแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อย แล้วนะคะ
และขบวนรถนิสสันรออยู่ตรงนี้ครับเชิญครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ไม่รู้อะไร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 มีด้วยกันเจ็ดคัน
ไม่รู้สักอย่าง
เลือกยังฮะเลือกไว้ในใจหรือยัง
เลือกแล้วค่ะ
เลือกไว้แล้วโอ้โหเร็วจริงๆนะครับ เลือกแล้วชี้เลยครับ บอบอมาเลยนะครับ
จับไปแล้วค่ะพี่
เอาละครับหยิบขึ้นไปเลยครับหยิบขึ้นไปเลยผมก็เองผมเองก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับยังไม่ทราบเหมือนกัน
ดึงไว้เลยค่ะดึงไว้เลย
อ่าคุณคุณยานีถือไว้ คุณยานีถือไว้ ใจระทึก ใจระทึก ครับเชิญครับถือไว้นะครับถือไว้ ถือไว้ถือไว้เอาถือไว้ อ่ะ คุณถือไว้ก่อนนะฮะเรามาเปิดดูกันว่าใครมีแล้วคุณอเนกช่วยเปิดครับ ตัวต่อเต่าอันอันอัน ซันนี่นะครับนิสสันซันนี่ออกไปแล้วซันนี่ออกไปแล้วนะครับไม่มีโอกาสได้แล้วนะฮะซันนี่ออกไปแล้ว
ผ่านไปแล้วนะคะ
ซันนี่ออกไปแล้วไม่เป็นไรฮะวางไปเลยตรงไหนก็ได้ ตัวสระอานะครับเอ๊ะเลือกอะไรไปอ่ะ หมอมะตัวแรกครับตัวแรกสระอาครับสระอาเป็นอะไร
เลือกตัวแรกเลยตัวแรก
ซันนี่นะครับเมื่อกี้เมื่อกี้ห้าเกียร์คราวนี้สี่เกียร์นะครับห้าเกียร์และสี่เกียร์ครับ
สี่เกียร์ ค่ะวาง ของของทุกเลยนะฮะ
เซฟิโลหรือยัง เซฟิโลเซฟิโล โอ้ไม่ใช่นะครับตัวนี้ไม่ใช่นะครับเป็นอะไรครับ เซนทรานะครับเซนทรานะฮะเซนทรานะครับ เอาละครับบอมาครับคุณเจดี
ค่ะ นะคะ นะคะ
แอเทซ่าบลูเบิร์ดแอเทซ่าโอ้ยเหลืออะไรครับเหลืออะไรเหลืออะไรสามอันเหลือกระบะเหลือรถตู้แวนเน็ตและเซฟิโร่ครับเหลือกระบะรถตู้แวนเน็ตและเซฟิโร่นี่ตัวอะไรครับดอเด็กนะครับ เซฟิโร่ป่ะฮะสีอย่างเงี้ย คุณเจดีครับ
อืมสถานเร็วๆลุ้นอยู่
เป็นแวนเน็ตนะครับเป็นแวนเน็ตนะครับเป็นรถแวนเน็ตนะครับเป็นรถแวนเน็ตเอาละครับเราเปิดพร้อมๆกัน เอามาเปิดพร้อมๆกัน
ดึงเลยค่ะ
เปิดพร้อมๆกันครับ
ดึงข้างนั้น หนึ่ง
นะครับจะได้กระบะจริงๆนะครับได้บิ๊กเอ็มนะครับได้บิ๊กเอ็มจริงๆนะครับซึ่งคุณกนกพรบอกว่าถ้าหากว่าได้รถกระบะบิ๊กเอ็มไปจะไปทำจะไปทำบิ๊กฟูดนะครับเพื่อความมันนะครับและมูลค่าของเยี่ยมจริงๆนะครับ
บิ๊กฟูด อ๋ อ
ก็ได้รถบิ๊กเอ็มไปอีกมูลค่า สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับรวมทั้งหมดเลยนะครับทั้งไปติดวิทยุได้ที่สรชนีซาวและได้โทรศัพท์มือถือเทคโนโฟนด้วยนะครับรวมทั้งสิ้น
โอ้ ห้าแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
ห้าแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับ
ยินดีด้วยยินดีด้วยครับจับมือครับ ผมบอกให้เรื่องนอนหนูนอนโน้ตไม่เชื่อ อ่า
โอ้โห
นำโชคเออ
นี่นี่ นานไปนิดแล้วคุณโน้ตคลึงอยู่นะ
ไหนได้รถกระบะจะไปทำไร่เหรอครับ
โอ้
ดีดูจะดีใจมากกว่าคนได้นะฮะ
ค่ะรู้สึกอ่อนนอกหน้า
ที่เขาได้นี่ผมไม่ได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้
แล้วสะพายอะไรมาคุณ
เพื่อดีใจ
ของรางวัลครับเมื่อกี้นี้รับมาเป็นหมื่นครับที่ผ่านไปมีหม้อหุงข้าวมีตู้เย็นอยู่ในนี้หมดครับ
อ๋อ ใส่ไว้เทียบเลยนะครับครับรายการของเราก็เป็นอย่างนี้นะครับมาสนุกสนานกันแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้ของรางวัลกลับไปบ้านทุกๆคนที่มาร่วมสนุกเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสนใจจะร่วมสนุกกับเรานะครับจดหมายมาได้ที่
รายการมาตามนัดตู้ปนสามพระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะ
ครับนับแล้วคงจะเหลืออีกเพียงสิบเอ็ดวันเท่านั้นนะครับก็ถึงวันที่เราจะใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งอย่างเต็มที่เพื่อให้ประเทศของเราเป็นประชาธิปไตยที่เต็มใบ มีบัตรประชาชนหรือยังครับ
กำลังโอ้ยังอายุยังไม่ถึงครับ
โน่ หรือหมดหมดไปแล้วเขาเก็บบัตรประชาชนไปแล้วหรือเปล่า
หมดไปสองรอบแล้วมั้งครับ
มีแล้วนะฮะ
มีแล้วครับ
มีแล้วคุณกนกพรมีแล้วนะครับคุณอเนก
ท่านมีแล้วนะคะ
เรียบร้อยนะครับคุณกิตศักดิ์เรียบร้อยนะครับทุกคนไปตรวจรายชื่อซะนะครับ
ตรวจเลือด
เมื่อไม่ต้องตรวจเลือดนะครับแล้วก็เตรียมตัวไปใช้สิทธิ์ของท่านเพื่อเลือกคนดีเข้าสภาพบกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ